นี่เป็นร้านโปรดของเราอ่ะ เอ๊ะ ทำไมนั่งตรงนี้มา คงไม่ใช่หรอกมั้ง คือมีเกี๊ยวซ่าด้วยห้าร้อย โอ้ย น่ากิน อร่อยไหม อร่อยสิ ถ้ามีนายอะ อร่อย อืม ก็ว่างั้นแหละ อร่อยเนาะ คุณอาคะ หนูขอตัวไปก่อนนะคะ พอดีว่า มีหมาคอยมากวนใจค่ะ อ่าอ่า ยังไงก็ระวังมีดบาดด้วยนะคะ คุณอา แกนี่ บ๊ายบายนะแก เราต้องกลับบ้านแล้วล่ะ อ่ะเออโอเค เราก็กินแล้วเราจะกลับเหมือนกัน ส่วนเรื่องความลับอะ พวกเธอรอดูได้เลยนะ ว่ามันจะเป็นความลับ จะถูกเปิดเผยวันไหน ความลับอะไรล่ะจ๊ะ ฉันไม่มีความลับจ้ะ ขอโทษด้วยเนอะ จ้ะ ตายจริง วันต่อมา เฮ้ย เราต้องผ่านร้านแม่ละเมียบไปอีกหรือเปล่า รอดูได้เลย นายเตรียมหลักฐานแล้วใช่ไหม แน่นอนครับ คุณหนู มันถึงเวลาถึงยุคที่นางเอกรู้ทันตัวร้ายได้แล้วล่ะ เยแมงสาบนั่น จะต้องขอลองป่ะ อย่าเอาผิดฉันเลย กล้าดียังไงมาปลอมตัวเป็นฉัน ฉันงอน ฮะ ใครมันกล้าปลอมตัวเป็นลูกหลานสาวของผมฮะ เกิดอะไรขึ้นเหรอครับ คุณลุงผอ.
ใครชื่อเพลงออกมาดิ แกปลอมตัวเป็นม่านมุกได้ยังไงฮะ นี่หลักฐาน นี่หลักฐานจากคลิปเสียงนะ ก็ฉันอยากเป็นคนรวยบ้างอ่ะ ฉันก็เลยถึงปลอมตัวเป็นมันไง ฉันก็เลยใส่ร้ายให้มันเป็นเด็กใหม่ ส่วนฉันคือเด็กแลกเปลี่ยน อาจจะเป็นเรื่องเข้าใจผิดก็ได้ครับ นี่ ฉันผิดหวังกับตัวแกมากเลยนะ แกไม่น่าเป็นหลานฉันเลย หนูม่านมุกเป็นถึง ดองของแกเลยนะ อีกหน่อยก็จะมั่น ถ้าแกโตพอ ก็จะแต่งงานกันเลย อะไรนะครับ คุณลุง หนูขอไม่แต่งกับคนนี้ได้ไหมอ่ะ รู้สึกว่าเหมือนจะโง่เกินไปอ่ะ ให้คนอื่นหลอก ฉันไม่ต้องการอะไรมากหรอกนะ ก็นิสัยของฉันอะเป็นนิสัยของคนหนูไง ฉันต้องการคำขอโทษจากเธอเท่านั้นละเพลง เธอจะขอโทษฉันไหม ฉันขอโทษ ก็ฉันไม่รู้นี่ ว่าเธอคือคุณม่านมุก นึกว่าห้องอื่นไง เธอกล้าดีมาปลอมตัวเป็นฉัน ถ้าฉันไม่ตบเธอก็ดีแค่ไหนละ ฉันขอโทษ เธอทำให้นางร้ายอ่อนแอเลยนะเธอเนี่ย มันถึงยุคไหนละยะ นางเอกก็ต้องปกป้องสิทธิ์ของตัวเองบ้าง แล้วถ้าเธอมาแกล้งฉันแกล้งอะไรอ่ะ ฉันไม่โกรธหรอกนะ แต่นี่มาขโมยสิทธิ์กันง่ายๆอ่ะ ฉันตบเลยนะ จ้ะ ฉันเข้าใจ ฉันจะไม่ทำอีกแล้ว ขอบใจ ฉันไปเลยนะ <laughs> โอ้คุณหนูโคตรสุดเลย มาเดี๋ยวฉันโอนเงินให้นะสามร้อยค่าชม เฮ้ยได้เงินฟรีเว้ย เงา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 เฮ้ย บางครั้งฉันก็เป็นลูกคนเดียว ฉันก็ต้องเอาแต่ใจบ้างสิ เงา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 เจอคู่มั่นอย่างเงี้ยฉันก็ไม่เอาหรอกน้องเงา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  เงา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 เลย ทำไม ทำไม ให้ม่านมุกมาเจออย่างนี้ด้วย โตไปม่านมุกจะใจแข็ง ไม่ยอมรับข้อตกลงง่ายๆหรอก ของไอ้ผู้ชายคนนี้ ไอ้เวกัส ดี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  นี่อีก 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 นี่ ผู้หญิงอะไร ใจแข็งอย่างกับหมา ก็ไม่เอาหรอกนะ นี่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  ผมอุตส่าห์ปกป้อง อุตส่าห์ได้มิตรภาพใหม่แท้ๆ เพื่อนก็ทิ้งไป ทั้งสามคนของผมก็ทิ้งไป ไม่เป็นไร อยู่ใกล้เพลงก็ได้ มีเพื่อนใหม่เยอะแยะไปหมด โถ เออ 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 น่าโมโห